นี่ขนาดรุ่นเรานะรุ่นลูกเรานี่ขนาดไหนอะ
ใช่
บาปแบบโจ่งแจ้ง
ใช่ ตอนเราวัยรุ่นเทียบตอนนี้นะ
นี่
ไปไกลนะ
ใช่
แล้วรุ่นลูกๆตอนนี้ต่อไปเข้าสู่วัยรุ่นจะขนาดไหนนะ
ใช่
บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นอีกครั้งที่ผมได้ลงพื้นที่ในนามของทีมงานฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อนมุสลิมนะครับ วันนี้เรามีนัดกับแบอังคนเดิม ส่วนอิลาฮัมที่บ้านของแก ตอนนี้กำลังเดินทางไปรับ เป็นภารกิจมอบเงินซะกาตเช่นเคยครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ 10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 29 แล้ว ก็เป็นความรู้สึกที่โหยหา แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็เรากำลังมีฝนตกหนักมาก จะให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศ อัลฮัมดุลิลละห์ ตอนนี้ฝนตกได้หยุดแล้วนะครับ ได้เวลาละหมาดอัสรีพอดี เดี๋ยวเราแวะละหมาด
อัสรีกันที่นี่นะครับ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอกรงปินังนะครับ
<laughs> มีมาก็ดีใจแล้ว
สายก็
สลาม
วันนี้เราไปไหน
วันนี้ไปสองที่ครับ ไปที่กาสังที่หนึ่งแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็ใกล้ๆกับเขื่อนบางลาง
กาสังกับเขื่อนบางลาง
ใช่กาสัง5 รายแล้วก็เขื่อนบางลาง1 รายครับ
โอเค
ครับ
นี่อังจะไปไหนนี่
กดตังค์กดตังค์
กดตังค์ก่อนนะ ไม่ลืมกดตังค์นะรอบนี้ รอบที่แล้วลืมกดตังค์
เราจะได้ลืม เออเนาะ
โอเคโอเค
เหมือนจะไปกรีดยางแล้วไม่ได้พามีดไปเออยังไง
ตอนนี้แบอังกำลังกดตังค์อยู่ครับ
10 1 2 3 5
โอเคไหมครบไหม มาแล้วปึ๊กเลย
มาเป็นปึ้งในรอบนี้
สุดแล้ว นางตาเป็นไงบ้างช่วงนี้อัง
หมายถึงสภาพอากาศหรือสภาพสังคมหรือยังไง
เนี่ย ตอนเนี้ย เป็นไงบ้าง ท้ายรอมฎอน
บรรยากาศ บุคคลใช่ไหมหรือ เออคึกคักคึกคักนี่เพราะว่า หลายๆคนก็เริ่มกลับภูมิลำเนาไง เด็กวัยรุ่นอะไรที่เขาทำงานอยู่กรุงเทพก็ กลับมาแล้ว ก็จะกลับล่วงหน้ามาสัก2-3 วันก่อนได้ย่อ
อืม
ช่วงนี้ค้าขายน่าจะดีแหละชอบ คึกครื้น แต่ว่าก็ มีฝนด้วยไง มันก็ไม่แน่นอนอีก
อืม
คนเยอะก็จริงแต่ถ้าฝนตกก็จบ
ทีนี้ก็ตกบ่อยนะ
ใช่ทุกวันตอนนี้ทุกวันเลย
เวลาก็ตกเหมือนกันเวลา
อืม
แต่ไม่บ่อย
อืม
เมื่อกี้ระหว่างทางก็ตกเมื่อกี้
ตกอ่ะ เดี๋ยวคงมาแหละดูทรงแล้วมืดๆนี่ คือเวลาฝนตกน่าจะมี คนที่ดีใจกับคนที่เศร้าๆหน่อย ก็คนที่ดีใจก็ชาวสวนชาวไร่จะได้ไม่ต้องรดน้ำนะ
อ๋อจริง
เออ
พวก
ส่วนพวกค้าขายก็จะซึมๆหน่อยโอเคแหละโดยภาพรวมทุกคนก็พอใจในกำหนดการอยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยอารมณ์มนุษย์อะนะ
ปลูก อืม
มันจะมีอยู่แล้วแหละ กังวลอะไรแบบนี้
อืมอืม
อืม
เออจริงจริง
อืม
แถวนี้ก็ทุเรียนนะสวนทุเรียน
ใช่
แล้วก็
คืออัลลอฮ์ยุติธรรมแหละมีทั้งฤดูฝนฤดูร้อนไงนะ
อืม
เวลาฤดูร้อนคนค้าขายก็ เป็นคิวของเขาไป
อืม
ส่วนหน้าฝนก็ คนปลูกทุเรียนก็ได้ประโยชน์ไป แต่ชาวสวนเองก็ สองประเภทอีกไหมประเภทที่ชอบฝนกับไม่ชอบฝนอ่ะคนที่ชอบฝนก็พวก ผลไม้พวกเนี้ยพวกทุเรียนพวก เงาะพวกอะไรอ่ะผลไม้ต่างๆอ่ะ
อืมยังไม่ชอบเหรอ
ก็คนตัดยางไง คนกรีดยางเวลาฝนตกเขากรีดไม่ได้นะ
อ๋อ
อ่า เปลือกมันจะชุ่มน้ำอะทีนี้มันจะมีปัญหาเวลาน้ำยางไหลอ่ะ หน้ายางก็จะเสียอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี มันจะมีศาสตร์ของเขาแหละนะ คนประกอบอาชีพแต่ละแบบแต่ละชนิดมันก็จะมี ภูมิปัญญาแตกต่างกันไป โอ้แผ่นดินไหวเมื่อวานนั้นได้บทเรียนเยอะเลยไหมนะ
เออใช่
อืม
เมื่อวานวันศุกร์ 28วันที่8
อืม
เมื่อวานเออใช่ใช่วันที่8เมื่อวาน
ดูดู
กี่จังหวัดนะ รู้สึกว่า
เอ่อ
เกือบ
ที่ชัดกว่าเพื่อนก็กรุงเทพกับเชียงใหม่ สองจังหวัด
อืม
มันที่ เอ่อ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ
ใช่ถ้าในไทยแบบรุนแรงขนาดเนี้ย ที่พม่ามันจะมีรอยต่อแผ่นเปลือกโลกนะพี่ซึ่งไทยอะมันไม่มีนะครับดีละ ไทยไม่มี ญี่ปุ่นก็น่าจะมีแหละ
อืม
เห็นเกิดบ่อยไงตรงนั้นอ่ะ ถ้าที่พม่าก็จะเป็นแผ่นเปลือกโลก สองแผ่นระหว่างแผ่นของแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับยูเรเซีย ก็จะเป็นรอยต่อตรงนั้น เวลาเกิดแผ่นดินไหวก็เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะ
อืม
ถ้ามันเคลื่อน ใต้ทะเลก็เป็นสึนามิไปนี่โชคดีมันเคลื่อนบนบกไง
อืม
ดูฝั่งของ พม่านี่หนักเลยมิสงสารมากอะแล้ว การแพทย์เขาไม่ได้ดีเหมือนบ้านเราไง
อืม
เออ บางคนที่อยู่ติดใต้ซากแล้วก็ใช้ค้อนทุบแบบนั้นอ่ะโอ้โหแบบแม่ลูกคู่หนึ่งอย่างนั้นเห็นในคลิปอะสงสารมาก
ที่ไหนที่มาม่า
ชาวมาพม่า
หมายถึงกู้ภัยเขาไอ้นี่เหรอ
กู้ภัยแบบตามมีตามเกิดจริงอ่ะแล้วรัฐเขาก็รัฐเผด็จการนี่ไหม
อืม
คือประชาชนที่หวังพึ่งไม่ได้เนี่ย
อืม
อืม สงสารจริงโอ้โห ตายหลักพันแล้วนะตอนเนี้ยคาดว่าน่าจะหลักหมื่น เมื่อวานที่เสียเลยที่ตัวเลขแบบระบุชัดก็หลักร้อยคนประมาณ400คนเมื่อวานแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีมุสลิมพี่น้องมุสลิมก็เยอะ มัสยิดก็ถล่ม
อืม
วัดก็ไม่เหลือ
โดนหมด
โดนหมด คือถ้ายุคนี้นะหมายถึงว่ามุสลิมเองยังไม่ กลับตัวกลับใจนี่ก็น่าคิดแล้วนะสัญญาณมันชัดขนาดนี้ ส่วนคนกาเฟรคนปฏิเสธก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
มันอ่อนแอจริงมนุษย์เราเห็นตอนอพยพมาเนี่ยมันมดอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะออกมาจากตัวอาคารเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะ อ๋อมันก็ไม่ต่างกันนะมินะ
คิดว่านะไม่ต่างกันหรอก
อืม ตื่นตระหนกอ่ะ
คง เห็นตัวเองเป็น ไม่แคร์คนอื่นแล้วแหละแคร์แต่ตัวเองแล้วแหละ เอาตัวเองให้รอด
นี่แค่บนโลกนะ ถ้าอาคิเราะห์นี่โอ้โห ยิ่งชัดกว่านี้ คนต่างคนต่างเอาตัวรอดนะ
อืม
ข้างหน้าน่าจะมีฝนไหมดูทรง ขาวเลยขาวโพลนเลย
แสดงว่าฝนกำลังมาทางนี้
อืม เดี๋ยวถ้าฝนแล้วก็ ไปแจกตามสภาพอะนะ
ไม่เป็นไร ตามสภาพอะ
เปียกๆเราก็จะให้ ผลรางวัลยิ่ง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 มากยิ่งสูง
สามจังหวัดนี่มีโอกาสไหม แผ่นดินไหว
วัลลอฮุอาลัม แต่ถ้าดูตามจุดยุทธศาสตร์อินชาอัลลอฮ์ก็คงไม่ได้เสี่ยงเท่าภาคกลางหรอกเพราะกลางมันอยู่ติดพม่า ส่วนข้างล่างนั้น อินโดนี่ก็เราก็ไม่แน่มันจะสั่นถึงที่นี่หรือเปล่าแต่ถ้าใกล้บ้านเราที่สุดถ้าโซนใต้ก็อินโดแหละเพราะมาเลก็ไม่เคยมีประวัติเหมือนบ้านเรานั่นแหละ แบบ ไหวหนักขนาดแบบเหมือนอินโดเหมือนญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็อ่านข่าวมา ภูเขาไฟฟูจิก็มีสิทธิ์ปะทุนะ ในรอบ30เอ้ยไม่ในรอบ300ปีเนี่ย มีสิทธิ์ปะทุ
มันจะเป็นยังไงถ้าประทุ
โอ้ไม่ อันตรายอ่ะ ไม่หมายถึงว่าความเสียหายเราไม่รู้นะ คือโอเคลาวาอาจจะไม่ได้แบบพุ่งแบบ เพราะเราไม่รู้นะแต่ว่า เชื่อว่าญี่ปุ่นเองก็คงไม่สร้าง สิ่งก่อสร้างอะไรใกล้ภูเขาไฟขนาดนั้นอยู่แล้วนะแต่ว่าไอ้ผลที่จะตามมาก็คือนั่นแหละ ควันที่ออกมาจากกล่องอะพี่
อืม
ไอ้นั้นยิ่งกว่าPM อีกอะ
อืม
อันตรายมากแล้ว อาณาบริเวณที่มันกินกว้างเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะนะ แต่น่าจะมีแผ่นดินไหว ถ้า ภูเขาไฟปะทุ ผมมาแล้ว อันนี้คือคุยทั่วไปได้ใช่ไหมถ้ามีประโยชน์ก็ตัดเฉพาะที่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์ก็ไม่
ได้ได้
<laughs> ต้องลง
ได้ได้ ก็ตั้งใจ ทำรายการแบบชิว
ช่วงนี้ทำขนมไหม
ๆไม่ค่อยเท่าไหร่
ยอดก็น่าจะไม่เยอะเหมือนเดือนปกตินะ
อ่าใช่
รอมฎอน โอ้ดูพี่น้องเราอยู่เนี่ย คนอะไรตัดไม้อะ แบกไม้อะพี่ ช่วงรอมฎอนเนี่ยโอ้โห หนักนะ แบกไม้เนี่ยขายท่อนไม้โอ้
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
แรงมากแล้วรอมฎอนด้วย
ก็ชื่นชมนะสำหรับคนที่บอซอ
ถ้าเขา ถือศีลอดนะ
มันก็มี
มีที่ไม่ประสบก็เยอะแยะไป
แต่
แต่อาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคิดว่านะ
แต่ก็แต่ก็ชื่นชมคนที่บอซอ
วัยรุ่นทั่วไปไง แล้วก็เมื่อกี้ผ่านไป พอดีไปร้านนี้เมื่อกี้โอ้โห จอดมอไซค์ยาวเลยพวกสมาคมเพื่อนรัก มันต้มสมุนไพรกันกินไง สมาคมเพื่อนรักไง
ไม่เก็ต คือ
มันก็รวมหัวกันต้มสมุนไพรกันไง
อ๋อเปิดบอซอ
ไม่เปิดเลย
ไม่บอซอเลย
<laughs>
โอ้
เปิดอะไรตอนบ่ายอ่ะ
เยอะไหม เยอะไหมจำนวนคนเยอะ
เยอะเลยเป็น10อ่ะ
เราก็ทำแบบ
ดูจากมอเตอร์ไซค์ที่จอดนะไอ้ข้างในอาคารนะไม่รู้นะในบ้านเนี่ย
เออ
ไม่รู้ว่าแค่ไหนนะโอ้โหแบบ
เราทำแบบโจ่งแจ้งเลยเหรอ ไม่แอบเลยเหรอั
ม นทำในบ้านแต่เรารู้กันมันจอดคือตรงนั้นเป็นที่รู้กันนะว่ามันแหล่งมันไง
โอ้
อยู่หลังคลองอ่ะ
ทำแบบที่รู้กันก็คือทำโจ่งแจ้งเท่าไหร่นะ
เพียงแต่ว่าทำกันในบ้านน่ะ โอ้แล้วเราแบบ คิดว่าโอ้โหไอ้พวกนี้ถ้าเราจะเผาก็ไม่แปลกอะ หลักการแบบ สั่งใช้ขนาดนั้นนะคือ มัน สั่งใช้แบบ ชัดเหมือนละหมาดนะแล้วไม่ทำกันอีก
อืม แล้วก็ทำแล้วเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เออ
มัน
เด็กยังทำโอ้โห ไม่หนักตรงนี้
แล้วทำอะไรได้บ้างอ่ะถึงว่าคนในพื้นที่
ต้องปล่อยขนาดตำรวจมันยังไม่เข้าไปจับเลย
มันต้องปล่อยเลยเหรอ มันหนักถึงขั้นต้องปล่อยเลยเหรอ
จริงอ่ะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของผู้นำศาสนาด้วยซ้ำผู้นำชุมชนผู้นำศาสนา
เออ
คนที่มีหน้าที่นี่โดยเฉพาะเจาะจงเลยว่าเหมือนตำรวจหน้าที่เขาอยู่แล้วปราบปรามยาเสพติดถูกไหม
เออ แล้ว
ก็เห็นเขาไม่ทำอะไรแล้วเราเป็นใครอ่ะ
เออ
จะไปห้ามเขา อืม
อืมโอเค
อิหม่ามอะไรก็ไม่เอาจริงเลย ตัวอิหม่ามหมายถึงว่า
ก็ความจริงอะนะ
ผู้นำศาสนา
คือความจริงที่ เราก็ ปิดตาก็รู้อ่ะ
อืม
ก็คือความจริง ไม่ไหวนะ
นี่ขนาดรุ่นเรานะรุ่นลูกเราในขนาดไหนอะ
ใช่
บาปแบบโจ่งแจ้ง
ใช่ ตอนเราวัยรุ่น เทียบ ตอนนี้อะนะโอ้โหไปไกลนะ
อันนี้ก็หนัก ใช่
แล้ว รุ่นลูกๆตอนเนี้ยต่อไป
อืม
เข้าสู่วัยรุ่นจะขนาดไหนนะ
อืม อ่า รุ่นเรานี่ไม่มีนะแบบแบกกีตาร์ไปเล่น ใน
ทุกสาวก็ไม่มีทุกสาวก็ไม่มี
ร้านน้ำชาเออทุกเช้าไม่มี แบกกีตาร์ไปเล่นร้านน้ำชาเปิดเพลงดังอะไรเงี้ย
อืม
ไม่มี ยุคนี้มี ยุคหน้า ขนาดไหนยุคหน้า
เออ อีก10 ปีข้างหน้านี่จะขนาดไหน
อืม
แล้ว เราจะไหวเหรออยู่ในสังคมแบบนั้นคนคนหนึ่ง
อืม
อยู่ในสังคมที่ ส่วนใหญ่ ทำแบบนั้นนะ
อืม อืม เออหยุดเฉยเลยนะ
นะ
ฝนหยุดเฉยเลย
เออจริงๆจะบอกว่าฝนหยุดไม่ถูกนะ
ตก อืม
ฝนยังไม่ตกทีนี้
กำลังมาหรือเปล่า
หมายถึงว่ามันคนละที่ไงอัง
วันละทีนะ
เออทางนู้นมันตก
เออ
ทางนี้ยังไม่ตก
เออ แต่มวลเมฆอะเยอะพวกนี้ หนาเลยแหละ เรือเนี่ยจะไปเอาวันไหนดีมิโอ
เอาได้รถมีแล้วนะรถกระบะมีเอามาแล้ว
อ่ามีเอามาแล้ว
ใช่ มีไปเอารถ
อ่า
<coughs> แบรนด์นั้นมา
วันไหนดีวันไหนดี
ไปเอาเมื่อวาน เพราะว่าจะเอามาใช้ในงานไอ้นี่
ละหมาดเนี่ย
จัดเตรียม ที่ละหมาด
อังคงไม่ไปแล้วพี่
โอ้อยู่คนละที่แบบนั้นยาก
คือแต่จริงๆมัน
ละหมาดเช้าด้วย
ใช่มันทำไมต้องรีบขนาดนั้นน่ะไม่เข้าใจทำไมต้อง6:30อ่ะ
เออ
ถ้าเป็นอีดอัฎฮานี่ไม่แปลกเพราะว่าก็จะไปเชือดวัวอะไรอีก
รู้สึกว่าขยับแล้วนะ
เป็นกี่โมงอ่ะ
แต่ก็ยังเร็วอยู่ดี
7 โมงไง
ขยับ ประมาณนั้น
ก็ยังดีกว่า6:30อ่ะ6:30นี่อังต้องออกที่บ้านนี่5:30นะ แล้วเรามี ลูกๆอีกอ่ะจะปลุกลูกๆอาบน้ำเลย
ยากยาก
ใช้เวลาจริงเหรอทำเวลา
เอา แถวบ้านดีกว่าว่า
อืมคิดว่าอย่างนั้นกันเพราะว่า อังก็ทำงานในวันจันทร์เนี่ย มันเกี่ยวกับงานเลือกตั้งเลย วันอีกก็ต้องมา อยากไปปั่นนี่หลังรายอนี่
มีอยากได้จักรยานก่อนตอนนี้ จักรยานที่ปั่นอยู่นี่โอ้โห
ไม่ไหว
ทรมานร่างกายตัวเองชัด
เอามือสองไม่ต้องเอาของร้านเบวีก็ได้พี่มือสองดีๆหน่อย หรือว่ามิจะประกอบ
ฟิลไม่ได้
ใช่ ไม่ได้จริง ว่าเราจะใช้มันจริงๆอะนะ
ใช่
ใช้ให้คุ้มอะเอออาจจะต้องลงทุนแหละ
เรามี่ก็ดีลกับอังแล้วว่าจะไปปั่นกับอังด้วย
อ่า
โครงการที่ว่า ลงพื้นที่กับจักรยาน
มอบซะกาตใช่ไหม
เออ
เออดีเลยคนเดียวมันเหงาไง มันไม่มีคนช่วยถ่ายรูปอะไรทำคอนเทนต์อะไรยาก โซโล่มันได้อยู่แล้ว หมายถึงว่าถ้าเราไปไม่ไกลอ่ะ เออเลนนี้ดีกว่าไปเรื่อยๆ อัลฮัมดุลิลลาห์ มีต้องกลับเปิดบอซอที่บ้านใช่ไหม หรือเปิดที่นี่ได้
ทันไหมอ่ะ
หรือจะเอาอเมริกาโน่ที่นี่ได้แบบ
ว่า คืองานจบทันไหม เนี่ย
จบทัน6 โมงเช้านะ
มีก็เตรียมใจแล้วถ้าเกิดมันไม่ทันก็ต้องเปิดแบบนั้นแหละ
ระหว่างทางใช่ไหม
ไม่ได้แบบว่าต้องเร่งงานนะ
อืม
ไปตาม
ตาม feel เลย
ตามจังหวะของมันด้วย ไม่ต้องไปเร่ง พอเร่งแล้วมันไม่ร้อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเริ่มถึงค่อยว่ากัน
ใช่บางทีเราไม่ทันได้พูดคุยกับชาวบ้านนะ แจกกลับจะไม่ถามว่าสารทุกข์สุขดิบ เดี๋ยวลงเขาตรงนี้มิชิดซ้ายเลยนะ มันจะมีเขาเนี่ย
ชิดซ้ายใช่ไหม ได้ได้
โอเค
โอ้ทำดีแล้วมากเลย ครบ10 วัน
10 mission
10 ครั้ง
mission 10 ครั้ง
ในเดือนรอมฎอน
อัลฮัมดุลิลละห์
ในการลงพื้นที่
ดีใจด้วย มิชลองนี่ จอดหน้ารถคันดำนี่
อยู่ที่ถนนบ้าน
บ้านอยู่ริมถนน
ได้ได้ จอดหน้ารถคันดำนี่โอเค
ข้างในก็ได้สีขาวหลังรถสีขาว
<coughs> หลังสีขาวด้วยโอเค ตำบลตะเนาะปูเต๊ะโอ้ ตำบลตะเนาะปูเต๊ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยจอดนี่เลยโอเคน่าซับป้าเหรอ อย่า โดดไปป้ายก่อนเหรอดูนะ จะตกเก่งตก อย่าสีอะไรวะ
บรอนทอง
สีเทาๆหน่อย
สีบรอนทอง
เทาๆเหลืองๆอยู่อย่า สายกู
ในบ้านอยู่
อังก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปนะ
เอ๊ะเมื่อกี้นั่ง list ทีมงานเครือข่ายอังอะนับไปนับมามีอยู่10 คนนะไม่น้อยเหมือนกันอะ
10 ทีมเลยเหรอ
10 คน
โอ้โหดอยู่
ไม่ พอเราทำเป็นฐานข้อมูลแบบนี้มิ มันเห็นชัดไง ต่อเฮน่าจะทำแหละ
ทำอยู่
พอเวลาจะลงจะได้ดู ตรงไหนลงแล้วไม่ลงอะไรแบบนี้
ไม่เห็นอยู่ของเฮ
ของเราก่อนหน้านี้เราใช้ ในหัวอย่างเดียวไงความจำ เพราะว่าเครือข่ายเราบางคนพอเขาไม่ติดต่อมาเราก็ลืมบ้างก็มีใช่ไหม
ของเฮนี่ มี mission ถึงขั้นอาจจะเก็บครอบคลุมทุกพื้นที่เลย
ดีแบบนั้น
เล่นตำบลเลยตำบลแล้วก็
อ๋อ
ลงหมู่บ้านด้วย
เราเนี่ยอีกหลายที่เลยนะที่เราไม่เข้าถึงอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ ของเฮเนี่ยยอจะ ให้ปีละครั้งด้วย
อืม
มีความตั้งใจว่าจะให้ปีละครั้ง
อืม
คือครบรอบนะ
อืม
ปีละครั้งถุงยังชีพเงินซะกาตอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> ซึ่งดีมากเลยระบบยอ
เอาดีนะ ดีดีดี Ya yaนะ Duk ni duk hati nak tubik turun.
Ya, tak
Oh, Allah, budak ni. Okey, apa?
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ budak ni.
เสียงอะไร
ประทัด
โอ้ ตกใจหมด นึกว่าเสียงใครยิงปืน ใครยิงอ่ะ
ข้างตัวเลยเหรอ แล้วเด็กเล็กลูกน้องเล็กนี่เล่นประทัดแล้ว อัลลอฮ์ ไอ้เด็กนี่
เด็กเล่นประทัดเหรอ เด็กไหน
ไปข้างหน้า ข้างหน้า Ya, ya. ไป รอนี่ รอนี่ เข้ามา เข้ามา อยู่บ้านก็นอนไม่ค่อยได้ ไอ้เด็กแถวบ้านมันยิงประทัด โอ้โห
ปัญหาเลย
โอ้
พอใกล้วันรายอนี่
โอ้ เป็นค่านิยม แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่เตือนไง
ผู้ใหญ่ก็เล่น ผู้ใหญ่ก็นำแหละ
จะบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะ ที่เขาไม่ได้เล่น ทำไมไม่ห้ามลูกหลานนะ
นั่นแหละ หรือว่าห้ามไม่ไหว ห้ามไม่ได้ หรือว่าห้ามแล้ว
เขาไม่เอา
ไม่ฟัง
ไม่เอาใจใส่แต่แรกนี้ มาแล้วกัน
ทางไหนอะ ไปทางไหน
Lesok kereta tak? นี่เขาให้ไปจอดหน้าบ้านเขา เดี๋ยวเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกัน
ได้เลย อย่างชอบเลย
ปีที่แล้วเนี่ย เราไปกับอลิฟนะ ที่ไอ้นั่นน่ะ ที่ทานโตอะ ลืมเลยเบอร์โทรของกะนั่นน่ะ ที่พาเราไปในเขาอะ
เออ
โอ้ เสียดายมากเลย
ติดต่อได้ไหม
มันมีเบอร์แต่จำชื่อกะเขาไม่ได้ จอดแถวนี้ไหม นี่บ้านเขาได้อยู่นี่ โอ้ จอดไม่ได้ เส้นแดง ถอยก็ได้ ถอยจอดหน้าบ้าน
เขาจอดตรงไหนกัน
จอดหน้าบ้านก็ได้ โอเค เนี่ยบ้านเนี่ย
เราขึ้นมอไซค์ไปใช่ไหม
ใช่
โอเค ได้ จอดได้ใช่ไหม
ได้ ได้ บ้านเขาเลย
ต่อมอเตอร์ไซค์นะ
นะ